สวัสดีค่ะ พบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมาย แฮปปี้ ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่ปูจะมาแนะนำบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัวนี้คือบอนสีกวนอิมนะคะทุกคน ลักษณะของบอนสีกวนอิมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะใบสีขาวนะคะ ขอบใบสีเขียวนะคะ
กระดูกใบสีขาวนะคะ
ตรงจุดขอบใบตรงนี้นะคะ จะเป็นสี สีแดงออกชมพูเรื่อยๆก็ได้ หรือจะเป็นสีเขียวก็ได้นะคะ ก้านใบออกเขียวอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ลักษณะของกวนอิมใบเขาก็จะเป็นใบยาวพริ้วสวยนะคะ เป็นลักษณะของกวนอิมก็คือเป็นความดีความสวยงาม เป็นผู้หญิงอ่อนโยนอะไรประมาณนี้นะคะ ต้นนี้แม่ปูซื้อมานะคะ ตอนนั้นในราคาเพียง ห้าสิบ บาทเองค่ะ และแม่ปูเลี้ยงไว้ เอ่อ ออกมาเพิ่ม สองสาม ใบแล้วค่ะ จนใบเขาแข็งแรงขนาดนี้แล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ คือไม่ขยายออกไม่แตกกออะไรเลยนะคะ คลิปนี้แม่ปูก็เลยจะมาผ่าหัว บอนสีกวนอิมด้วยค่ะ เราไปเริ่มต้นกันเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เอาปูนแดงมาทาแผลนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง เราค่อยลงปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาผ่าเป็นชิ้นๆนะคะ ทุกคน จะใส่ถุงมือก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเรา แต่ถ้าไม่ แต่ถ้าใส่ถุงมือเราก็จะแบบไม่คันนะคะ เมื่อกี้แม่ปูด้วยความแบบอยากรวดเร็วแม่ปูก็ไม่ใส่ถุงมือ ก็คันยิบๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แม่ปูผ่าเสร็จแล้วนี่เลยนะคะ แล้วแม่ปูก็จะเอามาแช่น้ำปูนใสสัก ห้านาทีนะคะ นี่นะคะ เราแช่น้ำปูนใสเสร็จแล้วนะคะ เราก็มา ใส่บนกระดาษ จะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ ให้เขาแห้งหมาดๆนะคะ จากนั้นเราก็มาโรยไว้บนตัวนี้เป็นขุยมะพร้าว สับ ขุยมะพร้าวละเอียดนะคะ แม่ปูแช่น้ำแล้วนะคะ แล้วก็เอามา ใส่ไว้ในตัวนี้เป็นกล่องขนมนะคะ แม่ปุ๊กก็ดัดแปลงมาใช้ทำเป็นที่อบไม้ของเราได้เนาะ ก็โรยไปเลยนะคะ ได้เยอะแยะเลยค่ะทุกคน หัวเล็กนิดเดียว อันนี้คือเป็นการขยายพันธุ์เนาะไม้ ถ้าเราทิ้งไว้นานๆ เขาก็มีแค่ต้นเดียวค่ะทุกคน ขยายไม่ได้สักทีนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาอบไว้นะคะทุกคน นี่คือเป็นข้อดีของเราใช้วัสดุเหลือใช้นะคะ เป็นกล่องขนมนะคะ มา อบ เอ่อ ไม้หัวที่เราผ่าเนาะ เราก็จะได้สังเกตได้ว่าเออนะ พัฒนาการเขาเป็นยังไงนะคะ เราจะได้แบบไม่ต้อง ไม่ต้องแบบเปิดบ่อยๆนะคะ ทุกคนเนาะ หลังจากนั้นนะคะ หัวของเราหลังจากที่เราผ่าแล้วเราทาปูนแดงไว้แล้วนะคะ ก็ แห้งเริ่มเริ่มแห้งแล้วนะคะ เกินสิบนาทีแล้ว แม่ปุ๊กก็จะมาปลูกลงดินคืนนะคะ แล้วเราก็ใส่ถุงอบไว้นะคะทุกคน ให้ไม้เขาแข็งแรงไวๆนะคะ โอ้ ไม่พอ ทุกคน แม่ปุ๊กก็จะ เขาจะ โดนใบเขานิดนึงนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำหล่อไว้ข้างล่างนิดนึงด้วยนะคะ นี่นะคะ อบไว้ ต้นเขาจะได้แข็งแรงไวๆนะคะ จริงๆเราต้องหาถุงใหญ่ๆนะคะทุกคน แต่แม่ปูมีถุงขนาดนี้แต่ก็พอได้นะคะ
คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สมหมาย แฮปปี้ ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ